เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า iPhone ของเรานะคะ สามารถสแกนรหัส Wi-Fi ได้ด้วยนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่รู้ดูคลิปนี้แล้วเอาไปทำตามได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ กดไปที่ Setting การตั้งค่าค่ะ กดเข้าไปนะคะ เลือกไปที่ Wi-Fi ค่ะ นี่นะคะ เราก็หา Wi-Fi ที่เราต้องการจะเชื่อมต่อนะคะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรากดค้างตรงช่องรหัสผ่านค่ะ นี่นะคะ กดไปที่ป้อนอัตโนมัติค่ะ กดไปที่สแกนข้อความนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาต่อไปแบบนี้นะคะ กดแทรกค่ะ แค่นี้นะคะ เรากดเข้าร่วมค่ะ แค่นี้ก็เชื่อมต่อได้แล้วนะคะทุกคน เวลาที่เราไปโรงแรมนะคะ หรือไปสถานที่ต่างๆ ที่เขามีรหัส Wi-Fi ให้เรานะคะ เราก็สามารถเอาวิธีนี้ไปใช้ได้เลยค่ะทุกคน สะดวกและรวดเร็วมากๆเลยนะคะ ลองเอาไปทำตามกันดูนะ